หวานหวาน ญาญ่าคลั่งรักพี่แบร์ยืนหนึ่ง ช็อตนี้ทำมดไต่เต็มไอจี ต้องขอบอกเลยว่าคู่นี้ก็คลั่งรักยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวสวยญาญ่าอุรัสยา รักหวานออกสื่ออย่างเปิดเผย มีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆชาว เอ็น วาย ได้ฟินกรี๊ดกร๊าดกันตลอด อย่างล่าสุดก็ทำเอามดไต่ขึ้นเต็มไอจี กับภาพคู่หวานๆที่สาวญาญ่าได้โพสต์อวดเป็นท่ามุมเก๋ๆไม่เหมือนใครแต่ต้องบอกเลยว่ามุมไหนก็หล่อสวยเป๊ะปัง กับแคปชั่นหัวใจสีแดง ตอกย้ำความรักอันหวานฉ่ำที่ไม่มีสิ่งใดมาพรากจากกันได้ งานนี้แฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ กับความน่ารักของทั้งคู่ เห็นแล้วก็อดจะยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆ